เอาละฮะก็ตอนนี้เลือกตัวโปเกมอนนะครับผมนะฮะ
บีบีเธอเล่นอะไรพิงพิงเล่นอะไร
ดูเพื่อนก่อน
เล่นได้หมดอะซับก็ได้ เธอเลือกก่อนเลย
ไม่ใช่แทงแล้ว
อุ้ยมีเสียงด้วย
อ่า
<laughs> นี่ของใครอ่ะ
อุ้ยอย่าขึ้นของหนูนะหนูเขิน
จอจี้นี่คือจี้เหรอ
ไม่ใช่ ใครจะตั้งชื่อแบบนั้น CGM ไม่ต้องจริงจังนะเล่นเล่นเล่นนะ
จากที่โค้ชได้เห็นแล้วไปยอมแพ้ดีกว่า <laughs> ตัดสินใจ
คุณอ๋อก็คือตัดสินได้แล้วใช่ปะ เกินไป
ใครคือตัวอันนั้นคือทารอนเฟรมเหรอชื่อตัวใช่ไหม อุ้ยใครอะ
คือมือสั่นอะตอนเนี้ย
สู้ๆนะคะ CGM
ไม่รู้ว่ามือสั่นเพราะหนาวหรือว่าตื่นเต้นนะ
โอ้
เฮ้ยถ้าเป็นโค้ชเราต้องแบบ
โค้ชต้องเดินดูอะคะ
หมายถึงโค้ชรู้จักทุกตัวแหละดีดี
คือ
ต้องมาอย่างเงี้ยอุ๊ยสายไฟ
เอาฮะโอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่การแข่งขันนะฮะ Pokemon Unite ครับผมเป็น show match ครับระหว่างด้านตัวของ BNK48 และ CGM48 นะครับผม mechanic ของเกมนะครับก็แน่นอนว่านะฮะก็จะตีด้านตัวของฝั่ง creep ครับผมนะฮะหรือว่าตัว minion ครับผมที่ อยู่ตาม map ครับผมก็จะ drop บอลมานั่นเองครับบอลนี้เอาไปทำอะไรครับผมก็เอาไป shoot ใส่ฝั่งตรงข้ามครับนี่คือ mechanic เกมง่ายๆครับหรือว่าระบบการเล่นแบบ Hero Brawler นั่นเองครับผมการทะเลาะวิวาทครับผมรับตอนนี้เปิดเข้ามาครับทักทายกันนิดนึง ถอยกลับกันไปครับผมแน่ เจ็บเหลือเกินนะฮะ เอาละฮะจะมา shoot ครับผมแต่อยู่ใต้แป้นนี้ต้องลำบากนิดนึงครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขามี regen ครับทางด้านตัวของฝั่ง BNK ฮะ เอาละครับ CGM นี่โหมหนักมากครับตอนนี้กดมาถึงหน้าเนตกันเลยครับผมน่ากลัวเหลือเกินครับ แต่แน่นอนว่าต้องรอครับผม skill ulti Unite ครับโหลดมาเหมือนกันครับนั่นเป็นจุดพลิกที่เกมนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนบางคนก็เน้น up ไปที่ Z Move ครับผมโอ้โหและ shoot ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ครับใจยังได้อยู่หรือเปล่าครับแล้วร่วงไปครับแบบนี้ครับจากด้าน BNK ก็สวนมาย้ำต่อยังไงดีก็ CGM จะถอยได้หรือเปล่าเลยพยายามจะหนีจะพยายามจะหนีพ้นหรือไม่ร่วงไปอีกหนึ่งครับผมนะติด KO ไปครับนะฮะ เกมเป็นเกมน่ารักครับผมนะฮะอย่าคิดว่า aggressive ขนาดนั้นครับผมนะฮะ เอาละครับ พยายามครับผมเก็บลูกบาสครับแล้วก็ไปชูตนะฮะนั่นคือ mechanic การชัยชนะของเกมผมนะฮะ อย่ามัวแต่ไล่ kill กันครับผม และเชอร์ตอนนี้เล่นไปที่อัพโซนะครับผมนะฮะ ตัวสี น้ำเงินนะครับขาวๆหน่อยนะครับนะฮะ นี่โอ้นี่เล่นทางด้านตัวของฮิปปี้นะครับ ตัวของพูรินนะครับ นี่ครับ นี่เชอร์ครับผมเข้ามาชูดยังไงดีครับโดนหรือเปล่าครับโอ้โหบวกแต้มไป20ครับผมและจะถอยได้หรือไม่ฮะพยายามจะแดดออกไปมีคนเข้ามาเสิร์ฟช่วยครับผมแล้วก็เรียบร้อยไปหนึ่งครับทางด้าน CGM ฮะ ตอนนี้ก็แต้มถือว่าไล่เลี่ยกันอยู่หรือเปล่าครับนะฮะ มีการ recall กลับไปได้หนึ่งครับผม ยังสูสีอยู่ครับยังสูสีอยู่ฮะแต่ตอนนี้ครับด้านล่างก็ CGM ก็โหมมากครับยังไงครับผมพยายามจะวิ่งหนีครับทางด้านตัวของฟูรินฮะ น่ารักเหลือเกินอ่ะ ไม่ต้องไปฝั่งนู้นครับดันไปต่อครับโอเค เอาละครับตอนนี้โค้ชแบบไล่ตามหลังแล้วครับโค้ชต้องลุกแล้วฮะโค้ชต้องลุกแล้วฮะเพราะว่าสั่งข้างๆมันไม่ได้ครับผมนะต้องเอาหน่อยครับตอนนี้ โค้ชของเราครับนะฮะเข้าหลังแล้วครับเขาเรียกว่า in game commander ครับนะไม่ผิดครับแล้วตอนนี้โดนรุมมายังไงต่อเรียบร้อยหรือเปล่าเชิญครับแดนออกมาได้ครับ และมีเสริมเข้ามานะฮะ ไปกันดี regroup กันอยู่ครับด้านโดของฝั่ง นี่ฮะ เคลียร์ครับ minion ครับออกไปก่อนนะฮะรีบเก็บครับเร่งครับ โอเค นะตอนนี้ รูปเกมนี้10 นาทีครับผม ตอนนี้หลายคนก็มีใกล้จะปลดล็อกครับผมทางด้านตัวของฝั่ง Unite แล้วฮะหรือว่า skill ulti ครับอุ้ย นะครับ อย่าลืมครับผมถ้าเลือดจะหมดครับวิ่งเข้าใต้แป้นนะครับก็จะได้ regen เลือดนะครับมาพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ปูเป้ก็จะเล่นทางด้านตัวของ ฟูจินินาเนะนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะเป็นบานาครับผมในอีโวล่างขั้นสุดครับ และนี่ยังไงดีโอ้โหก็เปิดมาครับยังไงต่อปูเป้ไถยับยับหรือเปล่า และนี่ก็ดังกันไปครับผมด้านล่างก็มีการบวกกันเกิดขึ้นครับนี่ครับก็ถอยออกมาแต่จอด้านล่างครับยังกรีดการ์ดกันอยู่ฮะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับผมฮะโอ้โห เกลือไปแล้วฮะ
อันนี้ได้ยัง อ่ะงั้นพี่ไปบน
ครับผม ก็เข้ามาดูยังมาต่อฮะ ทำการ contest กันอยู่ด้านล่างครับผม อย่าลืมตี super minion ด้านบนด้วยฮะ จะได้ตัวของฝั่งนะครับ minion ตัวใหญ่ก็เข้ามา push ครับผมแต่ระหว่างการตีนี่ก็ต้องระวังครับฝั่งตรงข้ามเข้ามา contest เหมือนกันนะฮะ เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วเข้าอีกเร็วเข้าอีกครับผมมาเปิดกันด้านล่างผมฝั่งนี้ครับ อันติครับอยู่ในครับแดดออกมาฮะแต่ว่าต้องช่วยเพื่อนก่อนครับยังไงต่อดีแล้ว KO ครับผมรวบไปหนึ่งฮะ เอาละครับผมฝั่งด้านโดของ CGM ครับก็เก็บไปหนึ่งเหมือนกันครับแลกกันฮะตอนนี้ ดูเหมือนว่ายังไงดีครับคณิงโดนรุมแล้วก็ร่วงไปครับอีกหนึ่งครับผมโอ้โหไปติดอยู่กลางดงครับแต่ว่า จะถอยได้หรือเปล่าครับ ยังกันไป เดี๋ยวเรา เอาฮะตอนนี้ สถานการณ์ครับผมดันขึ้นมาด้านบนค่อนข้างสูงครับ ฟูจิกิบานะครับผมตอนนี้ปูเป้ คำหนึ่งแนวหน้าเข้าไปครับ นาโดโคชิจิครับผมก็เสิร์ฟเข้ามาแล้ว ยังไงต่อ โอเค เอาฮะ สถานการณ์ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ถึง6นาทีครับผมเหลือเวลาอยู่4นาทีครับก่อนที่เกมจะจบลงครับ และแน่นอนว่าจะมี contest บอสตรงกลางด้วยครับผมนะที่จะได้โบนัสครับผมในการ shoot นั่นเองครับเก็บแต้ม และนี้เปิดมาอย่างไง ซุ่มอยู่ แต่ไม่บอกครับว่าอยู่ไหนซุ่มอยู่นะ เริ่มไม่มีการโผล่ครับตอนนี้ต่างคนต่างก็เร่งครับผม มีการเก็บครับ super minion ด้านล่างครับผมเพื่อดี push ครับเลนล่างนั่นเองฮะ เอามาเยอะมาเยอะไม่ช่วยกันเหรอหรือว่ายังไงครับด้านล่างจะระเบิดเอานะ ระเบิดแล้วนะเอาแล้วครับผมและด้านบนก็แลกเหมือนกันครับผมต่างคนต่างสูสีครับแต่รีคอกลับไปครับทางด้าน BNK ยังไงต่อดีฝั่งนี้โดดเข้ามาครับจำลงย้ำต่อเปิดอยู่ในครับผมแต่ว่า regroup กลับไปก่อนครับนั่น CGM ครับ และตอนนี้ BNK ครับเหมือนจะนำอยู่พอสมควรแต่ทางด้านตัวของฝั่ง CGM ครับก็นี่ครับดันด้านล่างไปสุดครับ หนูๆกลับมาก่อนครับดันด้านบนต่อฮะเอาแต้มครับผมจะไปสุดขนาดนั้น นะครับกลับมาโอเค ยังไงต่อดีครับ ฝั่งนี้วิ่งกันยาวๆไปฮะทางด้านโดของนี่ฮะ โอ้โห ยูพาเรสครับผมนะถึกทนเหลือเกินครับผมเป็น tanker ชั้นดีครับ ไล่ทุบไล่ต่อยครับผมทางฝั่งตัวของนี่ฮะคูคุรินครับ วันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยครับว่าใครเป็นใครผมพยายามจะไล่อยู่นะครับ เอาละครับวาร์ปกลับครับผม เกือบไปแล้วครับ นิดเดียวฮะ โอ้เรียกได้ว่าด้านบนนี่ก็ contest กันเจ้าส่วนด้านล่างนี่โถปูอย่างหนักครับนั่น BNK ฮะ มาแย่งบอสมาป่วนบอสหรือเปล่าครับยังไงเนี่ยคาดิง <laughs> มาถึงนี่เจอ2-1 3-1นี่ไม่ไหวฮะ ต้องเรียกเพื่อนนะผมแล้วเพื่อนมาช่วยอู้ไล่อะมาชูดแบบนะฮะแบบเนียนๆเขาเรียกนะครับผมไม่สนใจแล้วใช้ความถึกครับผม นะครับ นี่ฮะ ส่วนกันผมนี่บอพาเรตนี่ของดีจริงๆครับผมแล้วก็ตายในหน้าที่ผมแล้วตรงกลางนี่บอสออกครับต้องทุกคนต้องเป็นตะลุมบอลแล้วฮะ มาแล้วครับทุกคนครับนี่ครับหนังชีวิตครับผมใครได้บอสตรงนี้ก็จะได้โบนัสไปครับผมแต่นี่จะร่วงครับผมนะมีคิดการ์ดอยู่ฮะด้านล่างครับผมเชิญครับโดนสวนไปเรียบร้อยครับเปิดทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะอยู่ในครับผมเก็บไปได้ครับ ทางด้านตัวของ ทารอนเฟรมหรือว่าไฟเออร์แอโร่ครับจากนั้นไข่หวานเองฮะ เก็บครับผมเรียกว่า solo KO เลยฮะ ยังไงครับยังไงยังไงทุบยับยับตรงกลางครับ โอ้โหนี่คือแบบเล่นอย่างกับโปรครับผมพยายามเคลียร์รอบๆก่อนที่ไปแตะบอสครับเพราะว่าแตะบอสก่อนนี่คือเสียเปรียบนะฮะแล้วเปิดมาอยู่ในอัดแรกกันยับยับครับผมเหมือนทางด้านของ BNK ครับผมได้ KO ไป1และ KO เก็บไปอีก2ยังไงตอนนี้รวมไประบาด KO ไปอีก3ผมเพิ่มกวาดหมดแล้วก็เข้าทางด้านของบอสเลยหรือเปล่าด้านตัวของ CM มาทีละคนครับผมแล้วก็ร่วงไปทีละคนครับ โอ้โห CGM ล่วงใช่ไหมฮะโอ้ CGM ล่วงครับโอ้โห BNK บอกครับ เอาเป็น CGM ล่วงครับผมขอไปครับ report กลับมา ดูแจ้งผิดครับผม scoreboard โอเคนะฮะ อ่ะ โอเคเข้าใจแล้วฮะเป็นทางด้านตัวของฝั่ง เมื่อกี้ CGM ได้บอสผมขออภัยครับเมื่อกี้ตัวของ map มัน swap นิดนึงนะฮะ ขออภัยและตอนนี้เหลืออยู่987ครับดูคะแนนครับผลออกมาน่าพอใจแค่สักแค่ไหน ลงครับ โอ้โห อันนี้ฝั่ง CGM ชนะไปด้วยสกอร์620ครับเกือบ336ครับผมเรียกได้ว่า ห่างไปครึ่งเลยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเล่นกันเป็นประจำแล้วใช่ไหมครับ rank นี่คือ master ใช่ไหมครับ ไม่ได้เล่นนะฮะ
เคยเล่นแบบว่าตอนเกมเพิ่งเริ่มใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นแป๊บเดียวแล้วก็เลิกเล่นไปเลยค่ะ
อ๋อ อืม
จริงๆลบเกมทิ้งด้วยแต่เขาบอกว่าต้องมาเล่นดูเลยต้องโหลดใหม่ค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยฮะ
ก็ฝีมือก็ตามที่เห็นนะคะ
ครับผมนะฮะโอ้แต่ถือว่าต้นเกมสู้กันสูสีมากเลยนะครับคะแนนขี่ๆอยู่แต่ว่าไปก็มันตัวบอสนะครับตรงกลางมันเป็นจุดพลิกเกมครับต้องเอาตรงนั้นให้ได้บอถ้าเอาตรงนั้นได้คะแนนก็จะคูณ2ครับไปนั่นเองครับ นะฮะอ่ะโอเคครับก็รู้ mechanic เกมแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะมีให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะ เลือกตัวให้ดีเลือกตัวให้พร้อมนะครับบางคนก็ เรียกว่าเรียกตัวของฝั่งโปเกมอนมา Evaporate เนี่ยก็เป็น tanky ได้ค่อนข้างดีครับผมเหมือนตัวที่คล้ายๆปูเสฉวนนะฮะตัวนี้ครับผมหรือว่าชื่อในภาษาอังกฤษคือ Castle นั่นเองนะครับ ส่วนในตัวพริ้วอย่างเงี้ยก็จะมีพวก speed อย่างเงี้ยก็จะเป็นปิกาจูอะไรเงี้ยที่แนะนำนะครับผมแล้วก็ตัวของชาลิซาร์หรือว่าลิซาดอนนั่นเองนะครับก็จะเป็น basic นะฮะ
ล่าสุดพี่เชยขอไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ก็
เฮ้ย
มีการ swap ด้วยนะฮะ
ขอย้ายด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้มันเต็ม
คือสมแล้วที่เขาเล่นด้วยกันบ่อยจริงๆ
เออ
น่านะครับผมแต่ต้นเกมก็คะแนนสูสีกันนะครับแต่พลาดในช็อตสุดท้ายจริงครับคือ เกมโปเกมอน Unite นี่ช็อตสุดท้ายคือช็อตพลิกเกมนะครับนะฮะก็ถ้าแย่งตรงนั้นได้นี่ก็โอกาสชนะค่อนข้างสูงครับ
จริงค่ะ
ครับผม พร้อมนะครับในทางด้านตัวของ ฝั่งเกมที่2นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ กด go ได้เลยนะครับผม
รอดไหมหรือแอท นี่ไงน้องน้องปลา เชล่าบอกเชล่าจะปลา
ผู้ชมทางบ้านบอกว่าคนิ้งนี่เป็น The Back CGM ครับผมทั้งนั้นเราต้องจัดการก่อนนะครับผมหินให้แค่นี้นะครับผมไปให้แค่นี้
แต่ตัวคนิ้งแบบจัดการยากที่สุดเลย
ครับผมเพราะว่าตัวมันถึกมากครับนะ
ใช่
เฮ้ยแต่หนู
ครับผม
แล้ววิ่งเร็วด้วยวิ่งตามไม่ทัน
ใช่ครับ
เฮ้ยหนูแต่หนูเก็บได้นะหนูภูมิใจมาก
ครับนะฮะ
รอบนี้พี่เจอมาสู้แล้วนะคะ
มาค่ะ
ครับ
เล่นเป็นอยู่ตัวเดียว
เอ้ย
ใช้ความสามัคคีนะครับเพราะว่า 2-1 ไม่ถือว่าลุมนะครับเราลุยกันต่อครับ จะเล่นตัวเดิมที่ถนัดที่สุดนะครับผมนะฮะ น่ากลัวเหลือเกิน บางตัวก็จะ EVO ได้ครับผมนะฮะ บางตัวก็จะเป็นร่างปกตินะฮะตลอดครับแต่ว่าไปเสริมในเรื่องของ ability ฮะ อันนี้พยายามจะอัปเดตนะผมว่าใครเล่นตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ครับผมก็เดี๋ยวจัดเลนกันเหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะวิ่งเข้าตรงกลางครับผมเพื่อที่จะเก็บ minion ป่านะครับหรือว่าตัวของ creep ป่าเนี่ยครับแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นเลนบน2ครับตรงกลาง1แล้วก็ด้านล่าง2นะครับ เก็บให้เร็วที่สุดครับผมมีการแบบ BNK บอกว่าคนิ้งมาคนิ้งมาครับผมแต่ไม่รู้ทำอะไรไว้ครับผมเกมเมื่อกี้ฮะต้องเอาก่อนแล้วครับผมตอนนี้โอ้โห อย่างเรื่อยๆครับผม มาแอบชูดครับนะฮะ ก็ค่อยตอดครับผมเลี้ยงแต้มกันไปครับไม่มีอะไรมากครับ โอเคนะครับนะฮะ นะครับตอนนี้ดู line up กันหน่อยครับทางด้านตัวของฝั่งเชอร์ครับผมก็จะเล่นตัวของอัพโซนะฮะ แล้วก็ ต่อมาเป็น ทางด้านตัวของ ปูเป้นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ไล่ตัวไปเลยครับผม ปูเป้ก็จะเป็น ฟูจิงิบานนะครับผมนะฮะ ส่วนปิกาจูนะครับ ก็เป็นสัจจังนะครับผมเล่นปิกาจูครับ กรีเดนนะครับผมนะ ทางด้านตัวของ จีจีนะครับจะเป็นทางด้านตัวของกรีเดนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ มาดูทางฝั่ง CGM บ้างครับผมนะคราวนี้ก็ยังเป็นทางด้านตัวของฝั่ง e v o r e s เหมือนเดิมครับผมตัวที่ถึกนะครับ ฮารอนเฟรมครับผมนะไข่หวานนั่นฮะ ตัวของลูคาริโอนะครับผมนะ ก็จะเป็นทางด้านของ JJ นะครับ แล้วก็เคียร่าครับผมนะ เป็นตัวของ กินจานะครับผมนะฮะ แล้วก็ ทางฝั่ง โอ้เน่ๆนะครับโอเค ตอนนี้สถานการณ์ยังคงนิ่งๆอยู่ครับผมเพราะว่าในช่วงของ lane phase ครับ3นาทีแรกครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ aggressive กันมากครับผมนะเน้นเป็นเลี้ยงแต้มกันครับเริ่มเข้าใจ mechanic ของเกมแล้วคือโอเคโอกาส KO ได้ก็ KO ไปครับแต่ว่านี่ครับโอกาสโถมก็โถมนะครับและตอนนี้ด้านล่างบุกมาพอสมควรครับทางฝั่ง CGM ครับยังไงดีครับ CGM ครับมาคนิ้งเหมือนเดิมครับผม G เข้าไปครับ G เข้าไป จะหนีพ้นหรือเปล่ายังไงดีครับปิกาจูซัดจังครับร่วงไปฮะ เกิด solo KO ไปอีกแล้วครับโอ้โหกลายเป็น the แบกซะงั้นครับ ตอนนี้ทางด้านตัวของอัพโซครับ พยายามที่จะถอยครับผม เชอร์โดนลุมสองครับหนีพ้นหรือเปล่ามีการสวนมาแล้วพลิ้วอยู่แล้วหลุดรอดไปได้ครับ สวยอยู่ฮะ เกือบครับผมนะเรียกได้ว่าเกือบมิดหลอดครับ หลอดดำกันเลยทีเดียวฮะ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมพยายามไล่อยู่นะครับว่าใครเป็นใครนะฮะนะครับผมเพราะชื่อไม่ตกครับแล้วโอ้โห หมายกอดครับผมมาอยู่ในครับหลวงไปต่อครับฟูจิบานะครับพยายามจะถอยครับตอนนี้ไหวหรือเปล่าเอ่ยไหวหรือเปล่าเอ่ยปูเป้ นะแหมครับอยู่ในใต้แป้นครับผมนะอาศัย mechanic นี้ครับแล้วสวนกลับไปจะหนีพ้นหรือเปล่าเอ่ยครับทางด้านโดของฝั่งเจเจขอแตะอีกหนึ่งทีครับผมจัดการครับ คิวไปได้ครับผมสำหรับทางด้านตัวของผักนะครับผม เอาละฮะ ยังไงดี มีเสียงในฟรีด้วยแล้วโอ้โห ทารอนเฟรมนี่เปรี้ยวเหลือเกินครับมาชูดแบบนิ่งๆเลยครับผมทางด้านโน้นไข่หวานครับและนี่ครับเดอะแบกมาคานิงเดินมาชูดแบบนิ่งๆครับแต่ตอนนี้ครับต้องตั้งรับครับผมอยู่ในใต้แป้นครับละลายไปครับคานิงฮะ
รอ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 
ไหวไหมล่ะ เหลือเวลาอีก5นาทีครับผม ทุกคนก็ต้องเร่งครับ อย่าลืมครับแต้มที่ไหลอยู่แล้วตอนนี้ปูเป้โถมเข้ามาเลยฮะโอ้โอ้โอ้ดุไปดุไปดุจริงดุจังครับแล้วเปิดอยู่ไหนใส่เลยฮะยังไงต่อโถมเข้ามาแบบไม่หยุดครับผมนะเจเจครับเจเจบอกว่า 2-1 ไม่กลัว 2-1 ไม่กลัวแล้วก็ล้วงไปครับเรียบร้อยฮะแหมปาดไปปาดกลับอย่างนี้อยู่ไหนครับเปิดมาแบบเดือดฮะ แล้วต่างคนต่างแลกทางด้านตัวของฝั่ง KO ไปครับผมแล้วเสียไป2ครับจังหวะนี้ของด้านของ CGM ครับ CGM ครับเข้าใต้แป้นไปก่อนฮะ ถอยเลยครับเจเจแล้วก็สวนกันอยู่ครับกับท่านเชอร์ยังไงดีใครจะอยู่ใครจะไปแล้วเล่นใต้แป้นเหมือนกันฮะทางด้านของเจเจครับเชอถึงกับลุกขึ้นยืนเลยครับขาดอีกนิดเดียวครับอีกนิดจริงๆครับแค่เอื้อมครับเอื้อมไม่ถึงแต่ทางด้านปูเป้ครับลงมาเจเจบอกมาแลกกันดิมายังไงล่ะอยู่ในใต้ทางด้านแป้นหรอโอ้โห ไม่กล้าผมแล้วรู้อยู่แล้วก็ใต้เป็นเสียเปรียบครับเริ่มรู้ฮะเริ่มรู้ว่าตอนนี้ฝ่านันโตของคณิงครับแทงไว้ก่อนครับผมอย่างถึกทนแล้วก็วิ่งเร็วด้วยครับแล้วอ้อมมาครับเขาบอกว่า mechanic เกมนี้ชนะด้วยแต้มผมไม่สนใจจะชูดมาจังหวะนี้ครับ21แต้มลงแล้วแป้นแตกไปครับผมทางด้านโดของแป้นแรกครับเชียร์หนึ่งแล้วก็ดันไปต่อถึงแป้นสองครับผมทางด้านโดของฝั่งคณิงถอยเลยครับรับไปเจอเชอครับผมกำลังฟาร์มอยู่ จะรอดหรือเปล่าไม่รอดฮะเอาละครับเดินมาเผอิญโผล่มาเห็นครับผมแรกนั่น KO กันไปครับในจังหวะนี้ ส่วนด้านโตของฝั่งปูเป้ครับก็รวบไปครับโดนเจเจจัดการครับ แล้วตอนนี้ครับเจเจหายไปครึ่งหลอดครับผมทางด้านเชอบอกอัพโซวิ่งไล่ยิงครับผม slow ไว้ slow ไว้ขออีกทีขออีกทีได้ไหมเรียบร้อยครับผมจัดการครับ KO ไปครับเชอ เรียกได้ว่า kill streak ไป2แล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมดูเหมือนว่าสถานการณ์ครับเริ่มตึงเครียดเลือดเหลืออยู่น้อยๆแต่ถึกมาแล้วเลือดเด้งสู้ไปครับผมทางฝั่งตัวของคณิงแล้วก็รีบ recall กลับครับ โอ้โหพิ้วเหลือเกินครับ แล้วก็ jump patch ไปครับผมจังหวะนี้เลื่อนขึ้นด้านบนครับผมพยายามจี protect ครับ ตรงกลางเหมือนทางด้านเชิญพยายามจะหนีอะไรสักอย่างฮะ และตอนนี้ใกล้ครับผม3นาทีครับ3นาทีนะครับทุกคนต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ulti ครับผมหรือว่า Unite นั่นเองฮะ และนี่คณิงครับผม ปูเป้โผล่มาครับอยู่ในกลางดงครับ สดใหม่เสมอยังไงต่อดีตรงนี้ครับผมนี่ kiting ได้ดีครับ ทางด้านเชอร์ก็พยายาม kiting อยู่ว่าโอ้โหจังหวะนี้ฮะ อีวาพาเรสนี่คือแบบทั้งวิ่งเร็วทั้งถึกทั้งทนทั้งไล่จี้ครับผมนะฮะ โอ้โห ไม่ได้ใหญ่แต่ตัวผมแต่ยังพิ้วอยู่ครับแล้วก็ชูดมาจังหวะนี้หรือเปล่าครับ recall กลับไปฮะแล้วก็ jump patch ครับผมไปต่อครับนี่ครับดู step การเล่นนี่ถือได้ว่าเล่นมาประมาณ10,000 ชั่วโมงแล้วตั้งแต่เกมเปิดครับผมนะฮะ ดูครับ เอาละครับ2นาทีครับเหลือเวลา2นาทีครับ ก็มีการทำ super minion ครับด้านบนครับ โห อันนี้ผมไม่สามารถ spoil ได้ผมว่าเขาทำอะไรกับ super minion ครับ เป็นการเร่งเกมครับผมนะอาจจะมีการคำนวณอยู่แล้วหรือเปล่านะครับและปูจิเกปานะโผล่มาครับปูเป้ ยังไงครับจีลงไปต่อหรือเปล่าครับ ทางด้านตัวของฝั่ง นี่ครับผักโขมครับ ก็แพ็คอยู่กับปูเป้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแพ็คคู่ แต่ ดูคนคนนี้ครับจำครับผมลีกูออกมาก่อนครับแล้วเหมือนจะมีคนตีบอสอยู่ตรงกลางครับพี่น้อง เข้าบอสด่วน เร็วจังหวะนี้เอา เนียนบอสไปได้ครับผมจังหวะนี้ฮะตอนนั้นสีจะพุ่งขึ้นบนเลยครับ bonus time ครับ เอายังไงดีครับชูดยับยับผม เอาอยู่ฮะ เอาละจังหวะนี้ครับผมไหวต่อหรือเปล่าฮะ เอาละครับ โอ้โหแล้ว CGM นี้มาดูจะจัดโอบล้อมหน้าบ้านผมเตรียมชูดกันทั้งหมดทั้งมวลฮะดูที่หน้าบ้านครับบวก100แต้มกันไปครับเต็มเต็ม และแน่นอนว่าอีก1นาทีครับผมเป็น overtime ครับ เอาเลยนะฮะ overtime ยังได้อยู่ครับผมพยายามจะแก้กลับคืนครับ ยังมีทางด้านตัวของ tower บนครับผม ที่ได้อยู่ด้านล่างนี่เหมือนจะนัวกันอยู่ฮะ เป็นกล้องมุมโดรนครับผมสูงเหลือเกิน อารอนเฟรมครับ ไอหวานครับผมทารอนเฟรมแอบชุดมาเต็มๆครับ14แต้ม เอ๊ะ มีคนร่วงไปฮะ อีก20วินาทีครับ ยังไงดีอ้าวคานิงครับ 2-1 2-1หรือเป็น 2-2 ครับและทางด้านเชอร์เล่นใต้แป้น ทางด้านโดของฝั่งคานิงถอยกลับครับ และก็ยังไงล่ามาต่อครับทางด้านเจเจ วิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าใส่ครับ จีจี้ ไม่รอดครับผมแล้วก็เรียบร้อย3ซับไปฮะ เอาเป็น CGM ครับผมไปอีกแล้วครับ610แต้มครับนะฮะต่อ249แต้มผมก็ เป็น good game well play ครับเป็นเกมที่ดีฮะนะครับผม โอเคนะครับจบไปทั้ง2เกมครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆรู้สึกว่ามัน ผ่านไปรวดเร็วมากใช่ไหมฮะ
เร็วมาก
เร็วมาก
รู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่ได้ชูดเลยจบเกมแล้ว
เหนื่อยนะฮะลุ้นเหนื่อยนะฮะเห็นกรีดการ์ดกันนะครับผมแต่ถือว่าก็โหพัฒนาขึ้นกับเกมที่แล้วนะผมว่าก็น่าจะแบบทำ mechanic ได้ดีครับผมนะ แต่ฝั่งตรงข้ามนี้ตึงมากนะครับผม
ฝั่งตรงข้ามตึงจริง
จริงครับผมฝั่งตรงข้ามนี่เขาไม่อ่อนให้เลยนะฮะ
คนแบบเงียบมากแบบ
ฝั่งนู้นเขาเงียบกัน
รู้สึกฝั่งเราในกรีดการ์ดกรีดการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
คือฝั่งเราอ่ะเสียงดังแต่ว่าไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยกันแต่โวยวาย
เป็นกรีดกันเองแต่ไม่ได้คุยกันเลยใช่
รู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่ลบเกมทิ้ง หนูไม่ใช่สายนี้อ่ะแบบว่าแบบถ้าเล่นด้วยกันขำๆอะไรเงี้ยจะเล่นได้แต่ว่าถ้าแบบให้เล่นจริงจังไม่ไหวจริง
นี่ก็ไม่ขำแล้วนะ
แต่คือเมื่อกี้ก็ไม่ได้ขำเท่าไหร่นะ
น่ากลัว
แบบน้ำตาจะไหลนะ
แต่เขาน่าจะแบบฟอร์มมาเป็นระบบ จริงเป็นระบบแล้ว
เราต้องไปแอบถามเขาหลังไมค์ว่าแบบว่าเขาซ้อมกันยังไงระบบซ้อมเขานะคะ
เขาก็คือเล่น500กว่าเกมแล้วคุณเป้
เล่นกันยังไง
เขาเล่นจนรู้หมดแล้ว
ใช่
เล่นแค่200
เป็นยังไงบ้างคะ CGM สองรอบที่ผ่านมา
เหนื่อยค่ะ
กดดันค่ะ
เลยค่ะ
เพราะว่าปกติหนูไม่ได้เป็นคนเล่น speeder คือจริงๆตำแหน่งในทีมมันจะเป็นน้องเหมยแต่ว่าหนูจะเป็นตำแหน่งสำรองแบบเป็น speeder 2ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้แบบคุ้นชินกับการเล่นเท่าไหร่ในการเล่น speed เพราะปกติ
อันนี้เรายังไม่ได้ warm มือด้วย
โอ้โห
นี่น้องวอร์มมือกับเราเหรอเนี่ย
หนูเพิ่งมาเล่นกับทีมนี้ครั้งแรกด้วย ไม่เคยเล่นกับทีมนี้เลยหนู ไม่เคยเล่น
แล้วทางโค้ชฝั่งนั้นพึงพอใจกับลูกทีมไหมคะ
พี่นาแบบใช่สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกได้รับกำลังใจล้นหลามจากพี่นีน่านะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย
จ้า
แบบพอมาอยู่ด้านหลังแล้วแบบรู้สึก
เหมือนคุณแม่
ช่วยฮิวอะแบบโอ้ลูกอย่าหัวร้อนลูกอย่าหัวร้อน
ใจเย็นๆนะใจเย็น
ครับนะฮะก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองทีมนะครับ สนุกสนานครับสร้างความสนุกในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหมือน เป็นตัวอย่างครับผมที่จะยิ่งสนุกยิ่งขึ้นนะครับในทั้งตลอดสัปดาห์นี้ครับผมก็จะเป็นคิวการถ่ายทอดสดครับ ติดตามที่แฟนเพจครับผมนะฮะก็เป็น48TH ครับผม Game Caster เนาะนะครับผมคืนนี้จะมีนะครับน้องๆสองท่านนะครับผมก็เป็นทางด้านเชียร์ปรางแล้วก็ปูเป้เนาะนะครับผมเชียร์ปรางก็จะอยู่ที่2ทุ่มนะครับแล้วปูเป้จะเป็น4ทุ่มครึ่งใช่ไหมครับนะฮะนะครับฝากติดตามด้วยส่วนจะเป็นเกมอะไรก็เดี๋ยวน้องๆจะเซอร์ไพรส์ครับผมแล้วก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับที่แฟนเพจนั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับผมนะอีกครั้งด้วยกันนะครับสนุกมากครับผมนะฮะก็ยังไงก็นะเต็มที่นะครับนะฮะสนุกมากแล้วก็จะมีเกมใหม่ๆครับผมนะที่เป็นความถนัดครับของน้องๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับผมนั่นเองนะครับในแฟนเพจนะครับย้ำกันอีกครั้งครับ 48TH ครับ Game Caster ครับนะครับเป็นช่องทางครับผมในการเล่นเกมครับผมโชว์แล้วก็นะครับให้ความสนุกสนานครับในอีกรูปแบบหนึ่งครับนะครับจากทางด้าน 48 Group นั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชมอยู่นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ครับมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับผมนะฮะก็ย้ำกันอีกครั้งฝากติดตามผมแล้วก็นี่ครับมีน้องๆให้ความสนุกสนานครับมากมายกว่านี้แน่นอนครับผมแต่ตอนนี้ครับไปพักไปผ่อนกันนะครับผมแล้วเตรียมตัวครับเจอกับทางด้านตัวของฝั่งเชียร์ปางครับใน2ทุ่มเป็นต้นไปครับผมนะฮะตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมกับน้องๆครับทั้งทางด้านตัวของ BNK48 และ CGM48 ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ